สำหรับคนที่ไม่เคยมี ไอ ดี ของสรรพากรมาก่อนนะครับไม่เคยยื่นภาษีมาก่อนเลยเนี่ยอันดับแรกถ้าไม่เข้าผ่านระบบ Digital MyTax ก็ต้องเข้าผ่านระบบตรงนี้ แล้วก็เลือกสมัครสมาชิกครับพอเข้ามาที่ระบบสมัครสมาชิกนะครับก็กรอกข้อมูลนะผู้เสียภาษีเข้าไปนะครับอันนี้เราก็กรอกเริ่มต้นจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเดี๋ยวพี่หนอมกรอกเข้าไปก่อน หลังจากที่กรอกเลขบัตรประชาชนแล้วนะครับเราก็จะต้องมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมของเรานะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดต่างๆ แล้วก็ Laser ไอ ดี หลังบัตรประชาชนครับเมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็มาที่ปุ่มนี้ครับกดปุ่มตรวจสอบได้เลยครับทีนี้ถ้าตรวจสอบแล้วผ่านถูกต้องนะครับเราก็มากรอกข้อมูลที่อยู่นะครับในการติดต่อได้ต่อเลยครับเขาจะมีเมนูขึ้นมาให้เลือกยืนยันตัวตนนะครับว่าเราจะยืนยันด้วยอะไรนะครับพี่หนอมเลือกเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเข้าไปได้เลยครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับกดปุ่มถัดไปได้เลยครับผมเขาก็จะมีการยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี นะครับก็กดขอรหัสครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เรากำหนดรหัสผ่านนะครับเราก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีเมนูคำถามเพื่อความปลอดภัยขึ้นมานะครับอันนี้ก็เขาให้เลือกไว้สามคำถามนะครับเมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการขึ้นหน้าจอยืนยันข้อมูลนะครับถ้าข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะครับเราก็เลือกตรงนี้นะครับข้าพเจ้าขอแสดงรายการไว้เป็นความจริงนะครับแล้วก็มีข้อตกลงเงื่อนไขก็กดปุ่มนะยอมรับแล้วก็ตกลงนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนได้เลยครับผมหน้าจอจะขึ้นมานะครับว่าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ชื่อผู้ใช้งานของระบบกรมสรรพากรเนี่ยจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองนะครับอ่ะทั้งหมดนี้คือการสมัครสมาชิกของ RDID นะครับซึ่งเมื่อสมัครทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แปลว่าเราสามารถยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครั